มาต่อที่ อี พี สาม กันนะคะ เมื่อมีรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วเนาะ ก็จะต้องมีนายกรัฐมนตรีคนแรกขึ้นมานะคะ เพราะจากตามพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว พศสองสี่เจ็ดห้า เนี่ย จะต้องมีคณะผู้บริหารประเทศนะคะ เขาก็เรียกว่าเป็นคณะกรรมการราษฎร แล้วก็หัวหน้าหัวหน้ารัฐบาลนะคะ คือประธานคณะกรรมการราษฎร เทียบได้กับนายกรัฐมนตรีนะคะ คนที่ได้รับตำแหน่งก็คือพระยามโนปกรณ์นิติธาดานะคะ ซึ่งเป็นอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกา ได้รับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นเองก็ถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยนะคะ ซึ่งพระยามโนปกรณ์เนี่ยเป็น เป็นอาจารย์ของปรีดีพนมยงค์เนาะ แล้วก็ปรีดีก็มองว่าเออเนี่ยพระยามโนปกรณ์เนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีหัวก้าวหน้านิดนึง น่าจะมาบริหารประเทศได้ แต่พอเอาเข้าจริงแล้วก็ไม่ได้เป็นไปตามที่ปรีดีเนี่ยมองไว้นะคะ เออนะคะ ซึ่งพระยามโนปกรณ์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่อยู่ร่วมในการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนาะ แต่ว่าเป็นการถูกเสนอชื่อจากกลุ่มคณะราษฎรนะคะ โดยปรีดีเนี่ยเป็นผู้ที่แบบ เสนอว่าควรจะเป็นพระยามโนปกรณ์นั่นเอง พระยามโนปกรณ์เนี่ยก็ยึดหลักนะคะของหกประการของกลุ่มคณะราษฎรเนี่ยจะเอามาเป็นหลักสำคัญในการบริหารประเทศนะคะ แล้วก็ต่อมาในวันที่ สิบ ธันวาคม สองสี่เจ็ดห้า รัชกาลที่เจ็ดเนี่ยก็พระราชทานรัฐธรรมนูญเนี่ยกลับมาให้กับประชาชนนะคะ ก็มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับพศสองสี่เจ็ดห้านะคะ แล้วก็หลังจากนั้นพระยามโนปกรณ์เนี่ยได้พ้นจากตำแหน่งประธานคณะกรรมการราษฎร อันนี้เป็นภาพตอนที่รัชกาลที่เจ็ดเนี่ยทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญกลับมาในวันที่ สิบ ธันวาคม ดูรูปไปนะคะ อาจารย์ไปอย่างรวดเร็วเนาะ เพราะเราก็ไปดูรูปได้นะคะในสไลด์ของอาจารย์ที่อาจารย์อัพไว้ให้กับพวกเรา แล้วก็มันมีการแบบฉลองรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นเนาะ เหมือนเป็นงานเลี้ยง เออ เป็นงานคล้ายๆแบบงานกาชาดอะไรประมาณนี้ ก็คือเขาจะเรียกว่าเป็นงานฉลองรัฐธรรมนูญนะคะ เกิดขึ้นในหลายๆจังหวัดนะคะ มีการจำหน่ายของนะคะต่างๆนะคะ นี่เป็นเหรียญที่ระลึกในวันที่สิบ นะคะ มีการ ประกวดนางสาวไทยในงานฉลองรัฐธรรมนูญนะคะ มีการ เออสร้างสลากกินแบ่งรัฐธรรมนูญ ฉลองรัฐธรรมนูญนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีหมุดคณะราษฎรนะคะ เกิดขึ้นตอนที่กลุ่มคณะราษฎรเนี่ยทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองสำเร็จเนี่ยก็มีการเอาหมุดอันนี้ค่ะ เออไปฝังไว้ตรงหน้าพระที่นั่งอันตสมาคมโดยมีการเขียนข้อความไว้ว่าณที่นี้ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า เวลาย่ำรุ่งคณะราษฎรได้ก่อกำเนิดรัฐธรรมนูญเพื่อความเจริญของชาติแต่ปัจจุบันนี้หมุดคณะราษฎรหายไปแล้วใช่ไหมคะหายไปประมาณ สามสี่ ปีที่ผ่านมาอยู่ๆก็แบบหมุดคณะราษฎรถูกขุดไปขุดไปทำไมหายไปไหนยังไงยังไม่มีใครทราบนะคะเพราะว่าเขาก็ตามเรื่องกันอยู่ว่าแบบหายไปไหนสุดท้ายก็ไม่รู้อยู่ดีว่าหายไปไหนแล้วก็ ต่อมาเนี่ยก็มีการเอาหมุดอันใหม่เนี่ยเข้าใส่ไปซึ่งมันไม่ใช่ข้อความเดิมเนาะเด็กๆก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะอาจารย์ไม่ได้ลงรายละเอียดในส่วนตรงนี้เนาะ ค่ะต่อมานะเมื่อมีรัฐธรรมนูญฉบับวันที่ สิบ ธันวาคม สองสี่เจ็ดห้า แล้วเนี่ยพระยามโนปกรณ์เนี่ยก็ได้เป็นหัวหน้ารัฐบาลต่อมาก็เหมือนกับเป็นการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในสมัยที่สองนะคะ อ่ามาส่วนของปรีดีกันบ้างนะคะปรีดีพนมยงค์เองเนี่ยก็มีการเสนอนะคะเค้าโครงเศรษฐกิจขึ้นมานะคะเขาเรียกว่าเป็นเค้าโครงเศรษฐกิจแห่งชาตินะคะนำเสนอต่อรัฐบาลในตอนนั้นนะคะ โดยเฉพาะข้อที่สามนะคะจากหลักในหกข้อของกลุ่มคณะราษฎรที่ได้ประกาศเอาไว้ก็คือจะต้องบำรุงความสุขสมบูรณ์นะคะของราษฎรในทางเศรษฐกิจนะคะโดยรัฐบาลจะต้องให้ทุกคนเนี่ยได้มีงานทำนะคะให้ประชาชนเนี่ยไม่อดอยากนั่นเอง นะคะอันนี้ก็คือเป็นเค้าโครงเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งหลักเค้าโครงของเศรษฐกิจเนี่ยก็ แบ่งออกมาเป็นอีกหลายหมวดเลยนะคะอันนี้เดี๋ยวเด็กๆไปอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ อาจารย์ขอไปก่อน อืมนะคะซึ่งการเสนอเค้าโครงเศรษฐกิจเนาะของกลุ่มปรีดีพนมยงค์เนี่ยเสนอแก่ รัชกาลที่เจ็ดเนี่ยก็ถูกเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงมากโดยเขามองว่าหลักเค้าโครงเศรษฐกิจของปรีดีพนมยงค์เนี่ยเป็นลักษณะแบบคอมมิวนิสต์นะคะเพราะว่าพูดถึงปัจจัยการผลิตส่วนใหญ่เนี่ย เพราะว่าโดยสิ่งที่ปรีดีพนมยงค์เสนอเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของที่ดินแรงงานทุนนะคะโดยให้รัฐเนี่ยเป็นผู้ที่ ดำเนินกิจการทั้งหมดเนี่ยแทนเอกชนซึ่งมันก็ทำให้เกิดความแตกแยกกันเองในกลุ่มของรัฐมนตรีแล้วก็กลุ่มผู้นำของคณะราษฎรด้วยนะคะแล้วก็ทำให้ปรีดีพนมยงค์เนี่ยเกิดความขัดแย้งกับพระยามโนปกรณ์นิติธาดาด้วย นะคะรัชกาลที่เจ็ดก็อ่านนะคะ สิ่งที่ปรีดีสิ่งที่ปรีดีพนมยงค์เนี่ยเสนอเข้ามาแล้วก็โต้แย้งกลับมาอย่างรุนแรงนะคะ เขามองว่าโครงการนี้นั้นเป็นโครงการอันเดียวอย่างแน่นอนกับที่ประเทศรัสเซียใช้อยู่ส่วนใครจะเอาอย่างใครนั้นข้าพเจ้าไม่ทราบสตาลินจะเอาอย่างหลวงประดิษฐ์หรือหลวงประดิษฐ์จะเอาอย่างสตาลินก็ตอบไม่ได้ตอบได้ข้อเดียวว่าโครงการทั้งสองนี้เหมือนกันหมดนะคะ ซึ่งทำให้ปรีดีถึงกลับกล่าวว่าในเมื่อในหลวงไม่เห็นด้วยแล้วก็มีทางเดียวเท่านั้นคือข้าพเจ้าจะต้องลาออกจากรัฐมนตรีนะแต่ว่าพญาพหลพลพยุหเสนาเนี่ยขอให้ระงับไปก่อนก็เหมือนกับรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับเค้าโครงเศรษฐกิจของปรีดีโดยมองว่ามันเป็นลักษณะแบบคอมมิวนิสต์นั่นเอง นะคะรัชกาลที่เจ็ดก็ทรงเครียดเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นจดหมายส่วนตัวที่รัชกาลที่เจ็ดเนี่ยเขียนไปถึงบุตรบุญธรรมของพระองค์นะคะในช่วงที่แบบเออหน้าสิวหน้าขวานตอนนั้นเนาะ โดยพระองค์บอกว่าพวกเขารักชาติเขาก็หาอำนาจใส่ตัว หาเงินเข้ากระเป๋าส่วนฉันถ้ารักชาติต้องปล่อยอำนาจให้หมด ต้องยอมเป็นสลาฟและจะต้องยศ ต้องยอมเป็นสลาฟและต้องยอมลดรายได้ และมีเท่าไหร่ก็ต้องให้เขาหมดฉันฉุนเหลือเกินอยากเล่นบ้าอะไรต่างๆจังแต่กลัวนิดหน่อยว่าพวกเขาจะถูกเชือดคอหมดเท่านั้นเองแต่การที่คนจะทนเสียสละอะไรต่างๆนั้นมีลิมิตพอถ้าข่มขี่กันนักก็เห็นจะต้องเล่นบ้าเอาจริงสักทีเราอยู่ที่นี่พระราชวังไกลกังวลก็คิดแผนต่างๆจนหัวยุ่งเสมอแต่เรื่องแผนเหล่านี้จะไม่เล่าเพราะกลัวถูกเปิดหนังสือแต่อย่างไรก็ดีเราจะจะ แต่อย่างไรก็ดีเราจะพยายาม give a damn good fight ให้ก่อนให้ถูกจับง่ายๆเนาะก็คือรัชกาลที่เจ็ดเองก็ทรงไม่โอเคเหมือนกันเนาะในช่วงเวลานั้นเนาะนะคะ อ่านะคะในสมัยพญามนุปกรณ์นะคะสมัยที่สองเนี่ยก็เผชิญความขัดแย้งมากมายเลยเฉพาะเรื่องของเค้าโครงเศรษฐกิจกับกลุ่มรัฐบาลแล้วก็กลุ่มของราษฎรจนมีการปิดสภาผู้แทนแล้วก็มีการงดใช้รัฐธรรมนูญบางมาตรานะคะแล้วก็มีการตั้งรัฐมนตรีชุดใหม่ขึ้นมาในวันที่หนึ่งเมษายนสองสี่เจ็ดหกโดยไม่มีชื่อของปรีดีพนมยงค์เนี่ยรวมอยู่ด้วยตอนนั้นปรีดีก็ต้องนี้ลี้ภัยทางการเมืองนะคะไปอยู่ที่ฝรั่งเศส รัฐบาลของพญามโนปกรณ์นิติธาดาก็ได้ประกาศพระราชบัญญัติคอมมิวนิสต์ขึ้นมานะคะห้ามจัดตั้งสมาคมการเมืองด้วยนะคะรัชกาลที่เจ็ดเองเนี่ยก็ทรงใช้เงินส่วนพระองค์เองเนี่ยจัดพิมพ์นะคะหนังสือขึ้นมาเป็นหนังสือที่ชื่อว่าพระราชบัญญัติเป็นหนังสือที่ชื่อว่าพระบรมราชวินิจฉัยเค้าโครงเศรษฐกิจของหลวงประดิษฐ์มนูธรรมออกมาประมาณ สามพัน ฉบับนะคะแจกจ่ายให้ประชาชนทราบโดยทั่วกันก็คือเป็นเนื้อความที่รัชกาลที่เจ็ดเนี่ย ทรงโต้แย้งเรื่องของเค้าโครงเศรษฐกิจของปรีดีพนมยงค์นะคะ ต่อมานะคะมีการยึดอำนาจของคณะทหารนำโดยพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนานะคะก็มีพลนายนายพันโทหลวงพิบูลสงครามแล้วก็นายนาวาโทหลวงสุภชลาไสยนะคะในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองสี่เจ็ดหก นะคะพระยามโนปกรณ์เนี่ยถูกเรียกร้องให้ลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะผู้ที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อมาก็คือพญาพลพยุหเสนานั่นเองเห็นไหมนักเรียนแค่แบบไม่กี่ปีสองปีเองเนาะก็มีการแย่งอำนาจของนายกรัฐมนตรีกันเกิดขึ้นแล้วนะคะ อ่านายกรัฐมนตรีคนที่สองก็คือพญาพหลพลพยุหเสนาก็เข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะในสมัยนี้ปรีดีเนี่ยได้กลับมาร่วมงานกับพญาพหลอีกครั้งหนึ่งแต่การทำงานของพญาพหลพลพยุหเสนาเนี่ยก็ไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่นะคะเพราะว่าประสบปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองแล้วก็มีการทำสงครามเกิดขึ้นให้พญาพหลพลพยุหเสนาเนี่ยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีติดต่อกันถึงสามสมัยนะคะในช่วงเวลานี้ก็มีกลุ่มกบฏกลุ่มหนึ่งเกิดขึ้นนะคะชื่อว่ากลุ่มกบฏบวรเดชนะคะเกิดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองสี่เจ็ดหก นะคะซึ่ง มันเป็นผลมาจากความขัดแย้งระหว่างกลุ่มขุนนางเก่าที่นิยมฝ่ายเจ้ากับกลุ่มคณะราษฎรนะคะโดยคณะทหารในนามคณะกู้บ้านกู้เมืองนะคะนำโดยพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบวรเดชนะคะแล้วก็รวมอีกหลายคนนะคะรวมตัวขึ้นขึ้นมานะคะกลุ่มนี้เนี่ยเขายื่นหนังสือเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยลาออกโดยอ้างเหตุผลว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยปล่อยให้มีการดูหมิ่นพระบรมเดชานุภาพแล้วก็ไม่พอใจปรีดีพนมยงค์นะคะเพราะว่ามองว่าปรีดีเนี่ยเป็นพวกที่แบบมีความคิดแบบคอมมิวนิสต์นะคะแล้วก็กลับมาร่วมกับรัฐบาลของพญาพหลพลพยุหเสนาอีกนะคะซึ่งพญาพหลพลพยุหเสนาเนี่ยได้ตอบปฏิเสธแล้วก็ส่งกองกำลังผสมนะคะนำโดยหลวงพิบูลสงครามเนี่ยเข้าไปปราบปรามจนสำเร็จในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองสี่เจ็ดหก ก็เลยทำให้พระองค์เจ้าบวรเดชเนี่ยลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ที่อินโดจีนนะคะ ก็คือไปอยู่ที่เวียดนามกับกัมพูชานั่นเอง แล้วก็ผู้ที่ก่อการกบฏทั้งหมดเนี่ยถูกรัฐบาลของพญาพหลพลพยุหเสนาเนี่ยจับกุมได้แล้วก็มีการตั้งศาลพิเศษขึ้นมาพิจารณาคดีเกี่ยวกับผู้ที่เป็นกบฏเหล่านั้นแล้วก็จับกุมที่ เออให้ไปอยู่ที่เรือนจำบางขวางนะคะแล้วก็บางส่วนเนี่ยถูกจับกุมที่เออหมู่เกาะตะลูเตานะคะให้ไปอยู่ที่คุกที่เกาะตะลูเตาแต่ก็ไม่มีการประหารชีวิตนะคะเพราะว่ารัชกาลที่เจ็ดเนี่ยก็ได้สละราชสมบัตินั่นเองแล้วก็มีการให้การอภัยโทษจากคนที่จะต้องประหารชีวิตเนี่ยกลายเป็นจำคุกตลอดชีวิตนั่นเองแต่สุดท้ายเขาก็ได้รับการแบบลดโทษตามลำดับต่อมานะคะอันนี้เป็นภาพต้อนรับทหาร นะคะที่กลับมาจากการปราบกลุ่มกบฏบวรเดช นะคะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเกิดการปราบกลุ่มกบฏบวรเดชกลุ่มกบฏบวรเดชคือกลุ่มที่แบบนิยมเจ้าเนาะก็พูดง่ายๆถ้าเป็นภาษาชาวบ้านคือกลุ่มที่นิยมเจ้ากลุ่มที่อยู่ฝ่ายกับรัชกาลที่เจ็ดแล้วก็ต่อต้านรัฐบาลของพญาพหลพลพยุหเสนากับ เออปรีดีพนมยงค์นั่นเองแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถก่อกบฏได้สำเร็จนะคะ อ่าอันนี้เป็นพื้นที่ท้องสนามหลวงนะคะมีการจัดตั้งพระเมรุชั่วคราวขึ้นมานะคะซึ่งรัฐบาลเนี่ยจัดตั้งขึ้นมา เพื่อ เอ่อทำพิธีศพให้แก่ผู้เสียชีวิตในฝ่ายของรัฐบาลนะคะทั้งหมดสิบเจ็ดคนที่เข้าไปปราบกลุ่มกบฏบวรเดชนะคะเป็นพระเมรุชั่วคราวตรงท้องสนามหลวงนะคะซึ่งแต่เดิมเนี่ยรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยไม่ทรงยินยอมให้ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยใช้พื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ท้องสนามหลวงนะคะแต่คณะราษฎรหรือกลุ่มรัฐบาลเนี่ยยืนยันที่จะสร้างพระเมรุขึ้นมาในตรงนี้รัชกาลที่เจ็ดเนี่ยก็ต้องแบบยินยอมให้นะคะจริงๆแล้วเนี่ย พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เป็นของหลวง จริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของราชวังเนาะเป็นพื้นที่ของเจ้านั่นเองพระเมรุอันนี้เนี่ยจึงเป็นพระเมรุ สามัญชนครั้งแรกนะคะบนท้องสนามหลวงซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยใช้ประกอบสำหรับเชื้อเพลิงเท่านั้นเอออันนี้มันก็มีนัยยะที่สำคัญใช่ไหมว่าเออพื้นที่ที่เป็นของเจ้าเนี่ยตอนนี้สามัญชนเนี่ยสามารถมีสิทธิ์ที่เข้าไปใช้พื้นที่ตรงนั้นได้แล้วเช่นกันนะคะ แล้วก็มีการตั้งอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญนะคะหรือปัจจุบันเรียกว่าอนุสาวรีย์หลักสี่นั่นเองถ้าใครอยู่แถวหลักสี่อาจจะเห็นเนาะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนเขาทำลายหรือย้ายไปแล้วด้วยใช่ไหมคะนักเรียนลองตามข่าวดูนะคะมันก็เป็นการแบบสะท้อนอะไรบางอย่างที่พยายามทำลายหลักฐานประวัติศาสตร์เหมือนกับการที่แบบเอาหมุดคณะราษฎรออกไป นะคะ สุดท้ายจนแล้วจนรอดรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยทรงตัดสินพระทัยที่จะสละราชสมบัติในวันที่สองมีนาคมสองสี่เจ็ดเจ็ดนะคะแล้วก็ทรง ทรงกลับไปใช้พระนามเดิมแล้วก็ นะคะ แล้วก็พระองค์เองเนี่ยก็ไม่ได้ทรงตั้งรัชทายาทต่อนะคะก็คือเป็นเรื่องของ ฝ่ายรัฐบาลที่จะต้องมีการ คัดเลือกแล้วก็หาผู้ที่จะมาเป็นพระมหากษัตริย์องค์ต่อไปนั่นเองนะคะต้องกลับไปดูตัวกฎหมาย กฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันติวงศ์ว่าบุคคลใดเนี่ยจะต้องมาดำรงตำแหน่งพระมหากษัตริย์องค์ต่อไปค่ะ และนี่ก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่จุดห้า นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ